เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Ragnarok Labyrinth NFT นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงจะพามาหา Star Crystal นะครับเป็นแบบก้อนเลยนะ แบบเม็ดเต็มๆเลยนะครับ มันเป็นวิธีที่เราไม่ต้องไปเสี่ยงดวงในการคราฟนะครับด้วย Star Clump นั่นเองนะครับ เพราะว่าบางทีอัตราการติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีอยู่จริงสำหรับเกมนี้นะครับบางทีคราฟสิบ ยี่สิบ ทีอ่ะเออคราฟทีละสิบครั้งอ่ะบางทีไม่ติดเลยก็มีนะครับล้มเหลวไปหมดทั้งสิบครั้งเลยก็มีทำให้หัวร้อนกันเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้ลุงจะมาบอกวิธีนะครับว่าจะทำยังไง เราไม่ต้องไปหัวร้อนกับการคราฟอัตราการติด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับเราจะได้ Star Clump นะครับมาเป็นก้อนเลยแต่ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกมโต้หลัวต้าลู่สัปรยุทธ์วิญญาจารย์หรือว่าเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะครับรวมไปถึงเกม วาย เอส ซิก Mobile นะครับแล้วก็รวมไปถึงเกมอื่นๆอีกมากมายอาทิเช่นโยกัง Global Free Fire Seven Knights ทู อาร์ โอ วี Ragnarok M Eternal Love Ragnarok X Next Generation พับ จี Mobile Genshin Impact และอื่นๆอีกมากมายนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วแล้วก็ลุงขอแนะนำเจ๊น้ำการค้านะครับเปิดบริการมาแล้วมากกว่าห้าปีเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยแน่นอนต้องเจ๊น้ำการค้านะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเติมเกมไหนแล้วเราก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปของลุงได้เลยนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชมเราเข้ามาดูเจ้า Star Crystal นะครับว่าคืออะไรนะครับเจ้า Star Crystal เนี่ยจะเป็นวัตถุดิบในการคราฟอุปกรณ์สี่ดาวห้าดาวนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็ไอเทมอื่นๆอีกนะครับที่เขาจำเป็นจะต้องใช้นั่นเองนะครับ โอเค เจ้า Star Crystal ตัวนี้นะครับมีวิธีหาได้อยู่ประมาณสามทางด้วยกันนะครับไม่รวมถึงการเติมเงินด้วยนะ นี่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นช่องทางในเกมเขาสามารถหาได้สามช่องทางด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยคือการย่อยอุปกรณ์นะครับสามารถย่อยอุปกรณ์ระดับสี่ดาวขึ้นไปมีโอกาสจะได้รับเจ้า Star Crystal นะครับอย่างที่สองจะเป็นร้านค้านั่นเองนะครับอย่างที่สามนี่ก็จะเป็นการคราฟนั่นเองซึ่ง เมนูการคราฟก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับซึ่งการคราฟเนี่ยเราจะต้องใช้เจ้า Stardust นะครับ Stardust craft เป็น Star Clump ก่อนนั่นเองนะครับพอ Star Clump ครบห้าก้อนนะครับ เราก็นำมา craft เป็น Star Crystal นั่นเองนะครับแต่ว่าอัตราความสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมนี้บางทีมันไม่มีอยู่จริงนะผู้ชมเพราะว่าบางทีอ่ะลง craft สิบครั้งนะครับไม่ติดเลยสักครั้งหนึ่งก็มีนะครับหรือว่า craft ยี่สิบครั้งเนี่ยติดแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็มีนะครับซึ่งมันไม่ใช่อัตราความสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันหลอกลวง <laughs> มันหลอกลวงนะครับอันนี้มันอยู่ที่ดวงล้วนๆเนาะเพราะว่าเขาบอกอยู่แล้วว่าอัตราความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้มีอยู่ร้อยกว่าชิ้นนะครับลองคราฟโชว์สักสิบรอบแล้วกันนะดูซิว่าเราจะได้ Star Clump มาหรือเปล่านะครับ กดข้ามไปเลยนะครับเอ้ยรอบนี้สำเร็จถึงสามชิ้นเลยนะครับล้มเหลวเจ็ดนั่นเองนะครับถือว่า ดวงดีวันนี้ดวงดีครับไปสักหนึ่งก้อนก่อนเลยนะครับอ่าเรียบร้อยได้มาหนึ่งก้อนใหญ่แล้วนะครับ โอเคอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ได้แบบชัวร์ๆเลยนะเราไม่ต้องไปพึ่งดวงกับการคราฟให้เสียอารมณ์กับโอกาสสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เรามาที่กิจกรรมต้นไม้ทางด้านบนขวานะครับมาที่รางวัลต้นไม้นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตนะมันจะมีทั้งหมดสี่ช่องบางคนอาจจะไม่สังเกตก็ได้นะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นการออนไลน์รับเหรียญแมวนะครับแล้วก็เหรียญออนบัฟอย่างที่สองจะเป็นช่องการรับเซนีนะครับแล้วก็ช่องที่สามเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบต่างๆนะครับที่เราสามารถรับได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ช่องที่สี่ขวามือสุดท้ายเลยนะครับจะเป็นต้นไม้แห่งความมืดนะครับหรือว่า Tree of Darkness นั่นเองนะครับโอเคเมื่อเรากดมาตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกวัตถุดิบตรงนี้ได้นั่นเองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวลุงขอเปลี่ยนตัวละครไปให้ดูนะเพราะว่าตัวหลักของลุงเนี่ยตอนนี้มันส่งไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเลยดูรายละเอียดไม่ได้เนาะเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่ง มาท่านผู้ชมเรามาถึงตัวละครตัวรองของลุงแล้วนะครับเป็นใน ไอ ดี เดียวกันนะเรามาดูกันนะครับ Tree of Darkness นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยถ้าเกิดเรามาตรงนี้เขาจะมีให้เรากดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนาะเครื่องหมายบวกเลือกไปนะครับลุงก็เลือกไปแล้วเนาะพอเลือกเสร็จนะครับแบบนี้เลยแล้วก็กำหนดรางวัลอ่าเรียบร้อยแบบนี้นะครับทำให้เรียบร้อยเนาะแล้วเราก็ต้องมาใส่วัตถุดิบนะครับให้ครบสามร้อยชิ้นนั่นเองนะครับหรือว่าสามร้อยคะแนนอ่าสามร้อยคะแนนนะครับก็วัตถุดิบต่างๆนะครับเขาจะมีคะแนนบอกอยู่ด้านล่างเนาะที่เป็นสีฟ้าตัวเลขสีฟ้าขาวๆตรงนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยเขาจะมีคะแนนไม่เท่ากันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอย่างเช่นรูบี้เนี่ยจะเป็นคะแนนสามนะครับแล้วก็เจ้าแร่เหลืองเนี่ยจะเป็นสามนะครับส่วนมากแร่ทั้งหมดนะครับแร่ เขาจะมีอยู่ทั้งหมดสามคะแนนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไอเทมต่างๆนะครับเขาจะมีคะแนนบอกอยู่ก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคะแนนต่อชิ้นนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ครบเอ่อ สามพัน คะแนนนะครับ สามพัน คะแนนเราก็ต้องส่งแร่พวกนี้แหละท่านผู้ชม อย่างเช่นลุงส่งโจลปี้ไปห้าร้อยแปดสิบเจ็ดชิ้นนะครับ ก็จะได้ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดแต้มท่านผู้ชมสังเกตนะด้านบนเห็นไหม point ที่ต้องการก็คือ สามพัน ถ้าเกิดว่าลุงส่งไปเนี่ยก็คือห้าร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับเราก็หาเลือกส่งไปอีกอ่านี่แปดร้อยห้าสิบสามนะครับ แล้วก็อ่า hard skin ไปอีกนะครับรวบรวมให้ได้ สามพัน ไม่ว่าจะเป็นแร่อะไรก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็นตัวรองซึ่งแร่จะไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมแร่จะไม่เยอะนะครับอันนี้ลุงจะมาส่งให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับว่าเราต้องส่งแร่พวกนี้ ให้ครบนะครับ สามพัน ชิ้นนั่นเองนะครับแล้วเมื่อเราเลือกวัตถุดิบครบ สามพัน คะแนนแล้วนะครับเราก็มากดอย่าลืมนะต้องมากดเวลาเก็บเกี่ยวตรงนี้ด้วยนะครับด้านล่างเก็บปั๊บนะครับเราก็รอสามร้อยหกสิบนาทีนะครับเมื่อสามร้อยหกสิบนาทีครบเราสามารถกลับเข้ามาเก็บเจ้า Star Crystal แบบเป็นก้อนใหญ่ได้เลยนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ช้าแต่ชัวร์แน่นอนนะครับไม่ต้องไปหัวร้อนกับการ craft ด้วยนะครับซึ่งการ craft เนี่ยมันก็มีอัตราความสำเร็จนะครับอย่างที่บอกไปบางทีมันไม่ติดเลยด้วยซ้ำนะครับท่านผู้ชม และอีกวิธีหนึ่งนะครับลุงก็จะพามาดูที่ร้านค้านั่นเองนะครับไม่รู้ว่าอันเนี้ย จะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมร้านค้าใต้คาฟราเนาะเดี๋ยวเรากดเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งร้านค้านะครับแล้วก็เป็น select shop ตรงนี้ที่เป็นรูปดาวแดงๆตรงนี้นะใต้ เอ็ม พี ซี คาฟราตรงนี้นะครับกดเข้ามาเลยที่ select shop นะครับในร้านค้าตัวเนี้ยมีโอกาสที่จะออก Star Crystal เป็นก้อนใหญ่ด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าลุงยังไม่เคยเจอในส่วนตัวเนี่ยยังไม่เคยเจอเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มัน ลุงยังเปิดไม่ครบไงลุงยังเปิดช่องพวกนี้ไม่ครบหรือว่าทำ quest จนเปิดไม่ครบนั่นเองนะครับในส่วนตัวเรายังไม่ครบ อ่ะแต่มันจะมีนะครับมีโอกาสที่จะออกเป็น Stardust นะครับแบบร้อยชิ้นสิบห้าแมวอันนี้ต้องดึงไว้ก่อนเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันคุ้มอยู่เหมือนกันนะครับเอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ลุงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะกับวิธีการหาเจ้า Star Crystal นะครับหรือว่า Stardust Star Clump อะไรพวกนี้มันก็มีวิธีการหาหลากหลายช่องทางนะครับแต่ว่าแน่ๆชัวร์ๆเลยก็คือส่งกับต้นไม้แล้วก็ไปลุ้นดวงกับร้านค้าเอานะครับว่ามันจะมีโอกาสออกมาให้เราซื้อหรือเปล่านั่นเองนะครับโอเคครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ